สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มาเจอกับคลิป Jirayu ชัน channel เย้ อ่ะตอนเนี้ยเราจะมาเล่น map นี่ นี้กันนะครับเย
เจ้าอะไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปขับสกเก็ตเสร็จก่อน
้ อ้าว
รอไปขับ
อ้า
ที่บ้านก่อนดี
อ้าผมจะแบบว่า จับ
เดี๋ยวไปขับข้าไป
จะ ผมผม ผมชอบเกมนี้มากแบบนี้
รอไป เออ
ก็
ไปขับก็ชอบเหมือนกัน
อ่า จุ๊
เฮ้ยพ่อ
ไข่ดองเลยไข่ดองเลย ไข่ดอง
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
เย้
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอกันนะ
แบบเร็ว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 
หน่อยนะ อ่ะออกไปกันอ้าย เย่ใช่ ใช่ไหม
ใช่อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าพึ่ง เดี๋ยวคาหลุดไป
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้อะไรอ่ะผมกดผิด
ไปรอข้าไปเลย
อะไรของมัน
ไปรอที่ท่าข้ามเมียก่อนดิ ไปรอที่ท่าข้ามเมีย เอ้ยอย่าข้าไปก่อน
อ่า บาย
เดี๋ยวรอกัน
บายไม่
อ้าวไม่เล่นดัวแหละ
ไม่รอใครตอนนี้
มาเทแล้วไม่เล่นดัวกันแหละ
บาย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  อยู่ไหนอ่ะ อันนี้
ก็อยู่ที่บ้าน
อันนี้ อันนี้เขาบอกว่าห้ามโยนสัตว์เลี้ยงกันเหรอ โอเคแล้วสัตว์เลี้ยงฉันอยู่ไหน สัตว์เลี้ยง โอเคสัตว์เลี้ยงมาแล้ว
อยู่นี่
แล้วก็ ตาย
อยู่นี่
นี่นายทำการตายซะ
พอแล้ว
ตาย ตกน้ำไปซะ ลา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  ลา ลาลาลา ลาลาเล เลเลเล ลาเอะ ฮะ อย่าบอกนะ เพื่อเพื่อ กดผิดแล้ว อ๋อนี่ไง เพจได้
ฮะ
เพจ
ทำ
โอเค ใช่
เราจะทำการเลย ทาง ถือรถเข็นผู้หญิง
ไม่เอา
รถเข็นนี้เลย โอเค
ครับ
อย่าเอารถเข็นผู้หญิงเยอะนะเดี๋ยวมีผู้หญิงมันน่ารถเข็น จะขับ แล้วก็คุณผู้ชายด้วย อันนี้เอาไปเลย
เย่เย่เย่
โอเค
เย่ไหนได้มาเนี่ย ไม่นี่ไง
อืมเป็นไง
โอ
น่ารักจ้ะ
้ ก็คือ เปลี่ยนสีได้ไหมจะเปลี่ยนสีอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้
ไหน ไม่ได้อ่ะ กด อืม
อือหืออะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยได้ดาวด้วย
เอ ซา ดาดาตัว ลูกจิต ลูกถิน อะไร
กดพ่อ
รถพ่อเลยเหรอ พอ อ่ะปิดแหละ
อย่ากดสีเขียว อันนั้นของคนอื่น เออ
ก็สีแดงเลย
อ่ะ อันถ้าถ้าคนที่มีเลขหกอ่ะ อันนี้มีเลขหกไหม
มี
โอเคโอเคกดสีเขียว เย้ เอาไหม
เอา
ไม่ให้
จะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะโอ้นี่ อ่า โอเค แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอ้โห เอ้ย
น้ำเปล่า
ในน้ำเปล่า ขอนี่ด้วย
อืม
ได้ไหม
อืม แต่แต่เขาไม่เป็นนะ
ได้ไหมขออันนี้อ่ะ
ไม่ได้มันมันไม่มีที่จับ
เออ
แต่เดินเลินนะ เอาก็อื่นไปมีที่จับ เอาเอาหน้าเบา
ไอตัวนี้ด้วย
อืมไม่เอาอ่ะ
ไม่ให้
มาไม่หาหรอก
ไม่ให้เด้อ
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
โอเคโอเค โอเคขอบคุณนะ
แต่ได้เปรี้ยวหีแฮะ
โอเค
เอาไปกินอาหารดา
ขอบคุ ณ เย้อาหาร เย้ เย่เย
เพื่อคอแห้งๆเอาตาไปกิน
่ โอ้เผื่อคอเผื่อคอแห้ง
หน้าเป๋า
โอ้ เย่
อ้าเอาไป
อ่า
เย้ได้แล้ว อันนี้
นั่งไหม นั่งไหม
น่าไม่ได้
ตัวใหญ่เชียว
มาเป็นลูกศิษย์เด็ก โอ้คันนี้
นี่อ่ะนั่งข้างหลังอ่ะ
น่าไม่ได้เพราะว่ามีเสลียอยู่
อ่ะนั่งสิ
น่าไม่ได้
ให้ใครนั่ง เขียนั่งแล้วก็สัตว์เลี้ยงเดินตามเลย
โอเค
สัตว์เลี้ยงคุณน่ะเดินตามมาเลย
ตามไม่ดีเสลีย
อยู่ไหนอ้า รถจักรล้อ ไม่เอา
ที่เป็นอะไร
เมียว
ปีของหน้าที่หน้าเป็นปีกนางฟ้าเลย
เมียว
พอปีกของฉันเป็นสีไม่ใช่นางฟ้าปีกปีกอะไรก็ไม่รู้เป็นสีฟ้าฟ้า เออมีปีกนางฟ้าจริงด้วยปีกนางฟ้ามา
แมวมันเดินตามมาเลยนะ แมวเดิน
เป็น สีขาวผ้ามาเก๋เลยเหรอ
อ้า
ว้าว ว้าว กับมือมาดีๆหน่อยดีว้าย ขมือดีทำไม
ว้ายว้ายว้าย
คำสองมือดีว้าย
ว้าย
อ้าว เอามากันเนาะเฉย
ทำไมดี ยกล้อ ว้า
ว้าวเนี่ยที่แคมป์พวกเรามาถึงที่แคมป์แล้วนี่
ย โอเคครับเข้าโอเค
โอเคเลยดะ ว้าวแคมป์สวยมาก
ใช่ เมื่อกี้เหมือนเห็นจักรยานคว่ำ
อ่ะ เออนั่นดิ มาข้างหน้า กันดีกว่า
ต้องปิ้งมัสเมโล่ด้วย
เออ
มันไปโลมันไปโล
จ้า เออ
เออปิ้ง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 
กิน
เฮ้ย ทำไมของฉันเป็นแบบเนี้ยว้า อ้า
อ่ะ
ทำไมดี
ไปเลยอ่ะ
ไฟไหม้ ไก่กิ่งไฟเนี่ย
มาไปโลกเป็นเป็นไฟเลยอ่ะ
ช่วยด้วยเอา
ก็ปิดเลย
ช่วยด้วย
ปิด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 
ล้นคานเลย
ไม่ไม่ดิ
ล้นเลย
เอาไฟหาแล้ว ไฟที่ตัวหาแล้ว
นี่ ยังไม่
แต่มันมีโลกยังไม่หาเลย
ทำไมดี เอากินทั้งแบบนี้กันว้าวร้อนร้อนร้อนอ้าวอ้าวช่วยด้วยร้อนร้อนร้อน ร้อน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 
เออ
น้ำน้ำโอ้โอ้ถูกไฟอ่อยเลยช่วยด้วยอ่ะ หนีเข้าป่าแล้วอ่ะ
พ่อ เฮ้ยแต่ น้องไปไหน อ่ะหาหา จุดจุด ลงไปเออ แต่เบียร์
เย้นี่ ร้อนร้อนร้อน
กระโดดกระโดดกระดาษ
เฮ้ย ขอปิดคลิปตรงนี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว ขอปิดคลิปอ้าว อ้าว อ้าวสัตว์เลี้ยงนอนตาย <laughs> นี่อยู่ไหนวะ
เอาจะเรียกหา
สัตว์เลี้ยงนอนตายเนี่ย
จะเรียก ว่า
เดี๋ยวโทรก่อนดีกว่าเฮ้ แฟนคลับแฟนคลับ ฮัลโหลฮัลโหลแฟนคลับ
ฮะ อ่ะน้องโทร
มีสัตว์เลี้ยงนอนตายมีสัตว์เลี้ยงของแฟนคลับตายอยู่รีบมา
โอเค
นี่ไงตรงนี้เห็นแล้วไหม นี่ไงนอนตายอยู่เอาปิดคลิปไป อ่ะปิดคลิป กับแฟนคลับที่ถือแมว
วันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วนะครับ
อ่ะบ๊ายบายนะครับพวกเรา
ทุกคนบ๊ายบายผู้ที่ดู
ถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อ ให้เราเป็นเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบา
ใช่ บ๊ายบายกลับแล้วนะครับ
ย